สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ostriv สำหรับ part นี้เราก็เข้าสู่ part ที่ ยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นต่อจาก part เดิมกันเลย part เดิมเราเพิ่งเอ่อวาง ระบบโครงสร้าง ไปเนาะ ก็ปรับใหม่อย่างแกนดารี่นะครับ ก็ ปรับให้เหมือนกันทุกจุดเนาะ อ่ะ ตอนนี้ผมจะมาแก้ปัญหาเรื่องวัวด้วยนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่า วัวบางตัวมันจะ ตายนะครับ เหลือแค่ตัวเดียว โอเค ผมก็จะลากเข้ามาเนาะ นี่ ต้องคอยสังเกตดีๆครับ ก็ขอบคุณคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะ บางทีผมก็ ไม่ได้สังเกตเห็นนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย อ่ะ ก็ใส่บัวเข้าไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้มี คนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกแล้ว แล้วก็ เอาเวลนี่ก็ต้องการความช่วยเหลือเนาะ โอเค แอลกอฮอล์หมดไวมากนะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อ ต่อหมู่บ้านนี้ไปเพื่อซื้อแอลกอฮอล์เข้ามาเนาะ สุสาน อ่ะ เรามาวางสุสานกันก่อนนะครับ ก็โอเค ไหนมาดูซิว่า วัวเราเพิ่มเข้ามาปะอ่ะ เข้ามาครบแล้วนะครับ ครบคู่เนาะ แล้วก็ รู้สึกจะไปถึงหมู่บ้านนี้แล้วก็ซื้อเข้ามา Import มาเข้ามาไม่ไม่ทันนะครับ รู้สึกว่าชาวบ้านกินกันดุมากเลย เราสามารถขายน้ำมันทานตะวันได้นะ ก็ขายไป โอเค เรามาไล่ดูอีกทีหนึ่งละกัน มีหลังไหนที่ วัวหายไปบ้างไหม โอเค ไม่มีเนาะ ไม่มีนะครับ เราไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง ฝั่งนู้นนี่ <laughs> เก่าแก่นะครับ วัวจะ มีตายบ้างหรือเปล่า หลังนี้ไม่มี ฟาร์มนี้ก็ อ่ะ ฟาร์มนี้ตายแล้วนะครับ เหลือตัวเดียว อ่า ย้ายเข้ามา ทำไมถึงย้ายไม่ได้ อ่า มันไกลเกินไปเหรอ ตรงนี้นะ หายไปตัวหนึ่ง อ่าได้แล้วนะครับ ไป ตรงนี้เหมือนจะมีแค่สองฟาร์มเนาะ โอเคก็ เรียบร้อยละ เหมือนจะไม่มีตรงไหนขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมก็จะพยายามดู หน่อยละกันเนาะ แล้วก็พยายามดูลงม้าด้วยละกัน ลงม้านี่ก็มีอายุไข่ไอ้ม้าม้าลากอ่ะก็มีอายุไข่เหมือนกันนะครับ อ่านี่นี่นี่ หายไปตัวหนึ่งแล้วเนาะ ก็เอาม้าหนุ่มๆหน่อยละกัน สักห้าปีนะครับ อ่ะ เขาจะเอาไปทดแทนเลยปะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าเราต้องลาก เอ่อ ตรงนี้เต็มแล้ว ตรงนี้ก็ขาดม้าตัวหนึ่ง รู้สึกจะเอาไปไหนไม่รู้นะ ดาร์ฟฮอร์สเมื่อกี้ เสื้อผ้าเราก็ขาด เดี๋ยวติดต่อเมอริฟ่าไปนะครับ ตอนนี้เดอร์ก้าติดต่อเข้ามา เพิ่งขายไป แต่ว่าเราขาย charcoal ได้ เพิ่มได้นะครับ ขาย charcoal ไป น้ำมันตาลตะวัน แล้วก็ น้ำผึ้งก็ขายไปเนาะ โอเค รู้สึกว่าเราจะต้องลากเข้ามานะครับ แต่ว่าม้าหนุ่มตัวเมื่อกี้หายไปไหนไม่รู้ อ่ะลองตัวนี้บ้างนะ เหมือนจะโดนลากไปไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวรอชาวบ้านเขาเอาอานม้ากับเกือกม้ามาใส่ม้าก่อนนะครับ คนงานไปไหนหมด อ่ารู้สึกจะมาละ ม้าตัวนี้อายุเก้าปีนะครับ ก็ถือว่า ไม่ค่อยแก่ละ ก็ลากมาใส่เลย โอเค เอาละ รถม้าฝั่งนี้ก็เติมเต็มเสร็จเรียบร้อย เรามาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็มีนะครับ โอเค ไม่มี ไม่มีตรงไหนขาดนะ ตรงนี้ผมอาจจะขยาย ขยายเป็นสี่เนาะ แต่ว่า ม้าพอปะ เอาม้าอายุเยอะๆมาใช้งานก่อนละกันนะครับ ขยายรถ รถม้าเป็นสี่ อันนี้นี่อ่ะ คงต้องลบตรงนี้ทิ้งไปนะครับ พื้นที่หาหญ้าก็จะไม่ค่อยมีแล้ว ผมกลัวมันจะหาหญ้ามาให้ม้าไม่ทันนะครับ หาให้พวกปศุสัตว์ด้วย คงต้องเหลือพื้นที่เอาไว้สักหน่อยหนึ่ง โอเค ตั้งไว้ตรงนี้สอง สองหลังเนาะ เหลืออีกหนึ่งหลัง อ๋อ นี่ นี่ อันนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะสร้างที่เก็บ หญ้าแห้งเพิ่ม เมื่อกี้ลบไปสามนะครับ ก็เดี๋ยวจะเพิ่ม เพิ่มเป็นสี่แล้วกัน สร้างเผื่อไว้เนาะ อันสุดท้ายนะครับ อ่ะ โอเค ต่อไปก็ เดี๋ยวผมจะมาสร้างบ้านบริเวณนี้เพิ่มนะบ้างนะครับ บริเวณนี้ไม่ค่อยมีบ้านเลย อ่ะ ผมจะลบ อันนี้ทิ้ง อันนี้ด้วย หญ้าแห้งไม่เหลือเลยนะ โอเค ก็คงต้องสร้างเพิ่มนะครับ แต่ว่าเราจะเอาไปเก็บตรงไหนดี ตรง ตรงนี้ไม่ได้นะ รู้สึกจะตันแล้วฮะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา สร้างบ้านสวนเพิ่มไว้ตรงนี้หลังหนึ่งนะครับ สร้างได้ไหม เหมือนจะได้อยู่นะ อ่ะ โอเค แต่เป็นหลังเล็กเนาะ ก็สร้างไปนะครับ แล้วก็สร้างบ่อน้ำให้ด้วย จุดนึงหน้าบ้านเลย ที่เก็บหญ้าแห้งก็ตรงนี้เหมือนจะได้อยู่นะ ได้ปะ โอ้ไม่ได้ อ่ะได้ได้ได้ อ่ะได้อันดึงนะครับ ว่างๆคนงานเขาเอ้ยคนว่างงานเขาก็จะมาทำงานเนาะ ใช้แรง labor เนาะ นี่ใช้ labor นะครับ เรามาขยายส่วนตรงนี้กันบ้าง หรือว่าเราจะค่อยๆขยาย ค่อยๆขยายมาก็ได้นะครับเดี๋ยว ทำส่วนต่อจากตรงนี้ด้วยเลยแล้วกัน อ่ะ ขยายไปเนาะ และ ยาวเกินไปนะครับอ่ะ ก็หมุน วางไป enter เรียบร้อย น่าจะได้อีกประมาณกี่หลังเนี่ยอีกสี่หลังนะครับ ยาวไป เอาละก็สร้างตรงนี้เพิ่มตรงนี้จะเป็นบ้านส่วนเล็กนะครับ อ่าโอเค โอเค เหลืออีกสามหลัง สามหลังนี้จะเป็นหลังใหญ่หมดเลย ก็ เราสร้างตรงนี้เพื่อที่จะให้ มีพื้นที่ทำเกษตรเพิ่มแล้วก็หาคนงานนะครับ โอเค บ้านสวนนี่เขาไม่ต้องไปทำงานก็ได้นะ อย่างที่บอกนะครับเขาปลูกผักขายกันได้ โอเค แล้วก็อีกสองหลัง รู้สึกหลังนี้จะ ทำสั้นไปหน่อยนะครับ กลัวมันจะ มาชนตรงนี้นะ หลังข้างหน้าก็เป็น บ้านผึ้งหมดเลย โอเคกว้างไปเหรอ อ่ะ ลอง มาตัดกลางบ้างนะครับ ไป เหลืออีกหนึ่งหลัง ทับเหรอ ทับอะไร เอฟ ตึง โอ้ย ฤดูหนาวแล้วเหรอ เร็วมาก มันยาวเกินไปนะครับ โอเคได้ ส่วนหลังนี้เอามาฝั่งขวาบ้าง Enter ไปเลย อย่างนั้นแหละ ไม่มีเงินเข้ามาเลย รู้สึกผมจะ ควรจะลบไปปะ แถวเนี้ย แต่ว่าถ้าลบไปก็ ชาวบ้านเขาจะไม่มีแอลกอฮอล์กินนะครับ ก็ควรลบจริงๆนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวผมทำโรงเตี๊ยมใหม่เดี๋ยวค่อยย้ายเขาไปละกัน โรงเตี๊ยมใหม่อาจจะเอามาวางไว้บริเวณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เกือบลืมพุทออนนะครับ พุทออนเอาไว้ อ่ะ โอเค ตอนนี้เดือนธันวาแล้วนะ เงินตอนนี้เราก็ มีเหลือๆนะครับ มีเกือบ สามพัน เหรียญทอง แล้วก็ธัญพืชเราก็เหลือ แต่ว่าต้องใช้ไปอีก ปีหน้ามันจะปลูก เอ่อ อะไรแทน ปลูกโปเตโต้นะครับ รู้สึก จะต้องใช้อีกสองปีจะพอ น่าจะพออยู่ ให้ไก่สำหรับสี่เรานะครับ โอเค เราแกะ จะเต็มแล้ว เดี๋ยวขอ ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ลบนะ เดี๋ยวมันจะเสียอาหารฟรีนะครับ เดี๋ยวรอ หมดหน้าหนาวก่อน ค่อยลบ ขน ขนมันจะเต็มเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะเอาอาหารเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวแกะจะหิวตาย เราต้องคอยมาเคลียร์ ขนที่ว่ามัน เราไปใช้งานไม่ได้นะครับ โอเค ผมควรปรับตรงนี้เพิ่มนะ ปรับเป็น เอ่อ ปรับได้ไม่ได้นะครับ นึกว่าเขาจะเอารถ รถม้าไปใส่ต้นไม้แล้วลากกลับมาได้ ไม่ได้เนาะ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เขาก็จะแบกกลับ กลับมานะครับ โอ้โห ไขมันหมูเยอะมากเลย รู้สึกว่าจะเพิ่งปรับไปนะ อ่ะ ไขมันหมูเหลือๆแบบนี้สามารถเอาไปขายได้นะเนี่ย งั้นก็เนื้อไอ้ไขมันหมูนี่ไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านไหนเขารับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดต่อไปดู อันนี้ย้ายเข้าไปอยู่ บ้านธรรมดาได้ปะ อุ้ยย้ายเข้าไปอยู่ได้ด้วย ได้ปะไม่ได้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เพราะว่ามันมีคนอยู่อยู่แล้ว <laughs> โอเค เงินติดลบก็มา อ่ะ ผมจะติดต่อหมู่บ้านอื่นไปนะครับ ติดต่อไปให้หมดทุกหลังเลย ทุกหมู่บ้านเลยนะ โอเค มีอะไรขายได้ก็จะขายนะครับ ตรงนี้เติมสต็อกหรือยัง เติมไปแล้วนะ เรียบร้อย หมูเราก็ผลิตเรื่อยๆเนาะ อ่ะ ดูซิว่า เม็ดซื้อมาได้พันเก้านะครับ แล้วก็ ซันฟลาเวอร์ขายไป อ่ะ รู้สึกจะรับ ไขมันหมูนะ หมู่บ้านนี้ โอเค ถึงบ้านหลักแล้ว ขายปลาตากแห้งให้เลย ขายซันฟลาเวอร์ด้วยนะครับ เป็นน้ำมันทานตะวัน แล้วก็ ขายน้ำผึ้งไป น้ำผึ้งเรามีเยอะมากๆนะ ขายได้เรื่อยๆ โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ถึงบาวินแล้ว ซื้อโอลิก้ามานะครับ สามารถขายอะไรได้บ้าง ขายพวกแป้งแตงกวา แตงกวาขายได้นะครับ อ่ะ โอเค บ้านสวนเราปรับไม่ได้นะ ไม่เป็นไร ถึงเดอกาเดอก้าแล้วอ่ะ ขายชาโคไปเนาะขายน้ำผึ้ง แล้วก็ นี่เลย ต่อไปก็เมอริฟ่านะครับ ตรงไหนขายเสื้อผ้าให้เราได้บ้าง เดอก้าขายได้ปะ เขาขายไหมไม่ขายนะครับ งั้นเราซื้อเป็นเส้นใยเข้ามาแล้วกัน อ่ะอันนี้นะซื้อมาพันหนึ่งเลย ซื้อเสื้อกันหนาวมาด้วยเกือบลืม เราไม่สามารถผลิตเสื้อกันหนาวเองได้นะครับ ขายเกลือให้เมอริฟ่าไป ขายปลาตากแห้งด้วย ขาย sunflower ด้วย รู้สึกมันจะแย่งกัน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมอริฟ่ารู้สึกจะรับไขมันหมูด้วย นี่ดิเสื้อกันหนาวเริ่มขาดแคลนแล้ว ดีนะเพิ่งซื้อมา เราซื้อโค้ดบอร์ดอ่ะอันนี้นะ ซื้อมาเพื่อที่จะผลิตเสื้อกันหนาวได้นะครับ มันชื่ออะไรนะ อ่านไม่ดี เป็นบอร์ด บอร์ดโค้ดนะครับ อ่ะ โอเค หมดหน้าหนาวแล้ว หมู่บ้านเราเสร็จบ้างหรือยัง อ่ะ เสร็จไปหนึ่งหลังแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เรา จะไม่มีประชากรเข้ามาอยู่ใหม่ แต่ว่า เราสามารถ เอาลูกหลานเราไปอยู่ได้นะครับ อ่ะ อย่างผมเปิดเงี้ย ดูสิ เห็นไหม จะเป็นลูกหลาน มาอยู่แทนนะครับ ก็คือตอนนี้หมู่บ้านเราใหญ่ละ ก็จะมี จะมีคนมาอยู่ได้ตลอดนะครับ หลังนี้มีผึ้งนิดนึงนะ ปลูกไว้หลังบ้าน อ่าโอเค รถม้า จะว่าไปเราทำรถลากรถม้าเพิ่มใช่ปะ เพิ่มแรงงานเข้ามานะครับ แล้วก็ใส่ โอ้โห ตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ให้ ไม่ได้ทำที่ใส่อาหารเข้าไป โอเค ผมทำทีเดียวเลย แล้วก็บ่อน้ำด้วยนะครับ เราจะต้องใส่ ที่เก็บหญ้าแห้งเข้าไป สร้างเข้าไปเยอะๆเลย สร้างไว้จุดเดียวก็ได้นะ เดี๋ยวชาวบ้านเขาก็จะเดินมาเอา ไปให้อาหารม้าเองนะครับ สร้างไว้สักสิบ กี่หลังดีอะ สี่ สี่ สิบหก จะสร้างเอาไว้สักยี่สิบแล้วกัน เป็นที่เก็บหญ้าแห้งโดยเฉพาะเลยนะครับ หลังละห้าก็คงจะเป็นสี่แถวนะ สี่แถว สี่แถว โอเค จะมีหญ้าให้เก็บหรือเปล่า <laughs> ลบไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมทำที่เก็บหญ้าแห้งก่อนนะ มันใกล้จะถึง ฤดูเก็บหญ้าแห้งแล้ว อ่ะ สอง แล้วก็สร้างเพิ่มอีกเยอะๆเลย เอาอีกสักสามแล้วกัน เดี๋ยวค่อยลบที่หลังนะครับ ตอนนี้เรายัง ยังไม่ได้ปลุกสร้างบ้านมาถึงตรงนี้เนาะ โอเค ตอนนี้ก็เจ็ดหลังละ หลังที่แปดเนาะ หลังที่แปด หลังที่เก้า หลังที่สิบนะครับ อ่ะ ระหว่างนี้ก็รอ รอเขาทำบ้านสวนด้วยเป็นในตัวนะครับ บ้านสวนนี้ต้องรออีกสักพักหนึ่งเลยล่ะ เพราะว่า ต้องถอนต้นไม้ออกเยอะเลยนะ ต้นไม้ตรงนี้กี่ต้น ตรงนี้ก็สามสิบ สามสิบแปดต้นนะครับ สามสิบสอง สิบแปด ช่างไม้ทำงานหนักเหมือนกันนะเนี่ย โอเค แถวสุดท้าย โอเค อีกสามหลัง อีกสอง แล้วก็อีกหนึ่ง หลังสุดท้ายเรียบร้อย ต่อไปสร้างบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำนี่เอาไว้สัก กี่หลังดีอะ สามก็พอนะครับ โอเค จะเลื่อน ไม่เลื่อนดีกว่า เดี๋ยวทำมันนั้นให้เสร็จ เราค่อย ให้ชาวให้ builder เขามาสร้างนะครับ เดี๋ยวสร้างบ้านสวนก่อนละกัน ติดลบแบบสุดๆไปเลย สุดๆไปเลยนะครับ ติดลบ ไม่มีคนเข้าเลย รายได้ศูนย์ เพราะว่าตลาดตรงนี้เขาไปเอาแอลกอฮอล์มาทันหรือเปล่า ทันนะ ทันเหมือนกันนะ แล้วทำไมถึง เขาไม่ไปซื้อแอลกอฮอล์มาเพิ่มล่ะ เงินติดลบทุกปีเลย ทุกเดือนเลยนะครับ ตรงนี้ เอาไปเลย สองร้อย ไม่ต้องกดเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ พอจะขายได้อยู่นะ ส่วนตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ได้อยู่นะ อาจจะเก็บโหดเกินไปนะครับ งั้นเดี๋ยวผมลดมาสิบห้าแล้วกัน ตอนนี้เราสามารถส่งออกหาเงินเข้ามาในระบบได้แล้วนะ โอเค ใครติดต่อเข้ามา อานี่นะครับ ในหมู่บ้าน ไป ขายอะไรได้บ้าง น้ำมันทานตะวัน ไม่เหลือละ ไม่เหลือ ไม่เหลือเลยนะ ให้คนในหมู่บ้านใช้ น้ำมันทานตะวันนี่รู้สึกเราลบตรงนี้ไปก็ได้ มันจะ ผลิตไม่ทันให้คนในหมู่บ้านกินนะครับ อ่ะ ลบไป ไหนเรามาดูโรงเชือดบ้าง เราจะขายไขมันหมู เป็นหลักเลยละกัน หมู่บ้าน ไม่ใช่สิ ถ้าเรือส่งออกนะครับ เราจะขายเนื้อหมูเป็นหลัก เอาไปสัก ห้าพันเลยละ อ่ะ ตอนนี้เราก็มีสินค้าส่งออกเพิ่มขึ้นมาเป็น ไขมันหมูนะครับ เนื้อหมูก็เหลือเยอะ เนื้อหมูนี่เก็บไว้นะครับ เอาไว้เป็นอาหาร อาหารหลักให้หมู่บ้าน โอเค ตรงนี้เรียบร้อย เปิดคนเข้ามา นี่นะ ส่วนใหญ่จะเป็น ลูกหลานในคนในหมู่บ้านนะครับ ไม่ต้องพึ่งพา คนนอกหมู่บ้านเลยนะ โอเค ก็ สำหรับ part นี้ก็ขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ part นี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรนะ ก็แก้นู่นก็แก้นี่เพิ่มนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
And now I know my heart is a ghost town.